ช่วงนี้คนรอบตัวนะคะ มองคุณเป็นคนยังไง ช่วงนี้มาเช็ค energy กันหน่อยสิ เรารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ พลังงานคุณช่วงนี้เป็นยังไง โอ้โห พลังงานเป็นดาวอังคาร <laughs> รู้สึกว่า fierce fierce นิดนึง อารมณ์แบบ อารมณ์ดุนิดนึงนะคะ หรือว่ามีความแบบมีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางคนไม่สบายใจ อยู่ในช่วงที่แบบว่าเจอแบบวิกฤตนะคะ ทางด้านอารมณ์ด้านจิตใจไม่สมหวัง หรือว่าทะเลาะกับใครสักคนมาแบบแรงๆเลยนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ เป็นความจริงใจ หมอโบรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังแบบ จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ support กับบางเรื่องนะ เหมือนคุณแบบอกหักเสียใจผิดหวังกับบางเรื่องมา แต่เดี๋ยวทุกอย่างจะถูกจัดการนะคะThe Magician มาบอกว่า คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีแบบ จุดเด่นของคุณคือแบบว่าการสื่อสารเสน่ห์ทักษะในการสื่อสารกับผู้คน แล้วก็เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณจริงใจนะคะ คุณจริงใจ แต่แบบความที่เป็นแบบไม่ถึงขั้นว่าโชคร้ายหรอก สิ่งที่เป็นนั่นคือคุณจะชอบแบบเจอแบบเรื่องอกหักผิดหวัง หรือจะถูกแบบแทงข้างหลังบ่อยนี่ <laughs> นะอยู่ดีคิดว่าจะดี แต่พอมาสุดท้ายก็แบบเฮ้ยมันผิดคาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้น่าจะมีความแบบวุ่นวายเกิดขึ้น กับการเริ่มต้นของคุณหรือว่ากับสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นนะคะอ่ะเป็นจังหวะที่ช่วงเนี้ยพยายามไม่ไปทะเลาะกับใครนะคะอาจจะแบบมีคนแบบไม่ให้ความร่วมมือคุณพยายามก่อกวนรบกวนคุณอะไรอย่างเงี้ยให้เราขาดสมาธินะคะ คุณอยากจะอยู่คนเดียวช่วงเนี้ยอ่ะมาดูว่าช่วงเนี้ยคนอื่นมองคุณเป็นแบบไหน คนที่ไม่เข้าใจอ่ะเขาบอกคุณอ่ะเป็นคนที่แบบอยู่ในอ่ะคุณอาจจะอยู่ในช่วงจำศีล <laughs> นะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงรักษาศีลหรือช่วงปิดวาจาอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นมองคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ จิตใจดีเป็นคนที่มีแบบความมีโลกส่วนตัวสูง คนอื่นเข้าใจคุณอยู่ แต่แน่นอนคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ กับคนทั่วไป แต่คุณจะเป็นคนที่ขี้อายนะคะ เป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็ชอบปลีกวิเวกนะคะ ไม่ค่อยเข้าสังคมหรือเปล่า คนอื่นมองคุณอย่างเงี้ย แต่ที่จริงอะเวลาที่คุณมีปัญหาคุณอยากจะดีลกับตัวเองนะคะ แต่คนอื่นมองคุณว่าคุณจะขี้อาย แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะมาแชร์ลิงแล้วก็เปิดใจอะไรให้ใครฟังสักเท่าไหร่ คุณจะเป็นคนที่แบบเก็บกดเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ ใช่ คุณจะเป็นคนที่แบบ deep นะคะเป็นคนที่เข้าถึงยากนิดนึง นะ ขอดูคำแนะนำหน่อยช่วงนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนวางแผนกับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ วางแผนในเรื่องของความสัมพันธ์มิตรภาพหรือว่างานที่สองนะคะเหมือนคุณพยายามอยู่เลข77นะคะเหมือนคุณพยายามทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าพยายามทำสองสิ่งในเวลาเดียวกันในเรื่องงานอย่างเงี้ยด้วย แต่ก็จะได้รับการ support นะคะ จะได้รับการ support จากคนที่อายุน้อยกว่าบอกไปแล้ว ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ keyword ของคุณในนี้มันเป็นเกี่ยวกับการที่คุณเชื่อมต่อกับ higher self ของคุณนะคะ หรือมีการรักษาในเรื่องของบาดแผลเก่าในอดีต ความปรารถนาจินตนาการขึ้นมาด้วย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ อาจจะมีคนอยากจะเข้ามาแหละ แต่เราอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ มีคนอยากที่จะเข้ามาเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะไม่พร้อม แต่สิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้คือการ เจรจา นะคะ การใช้คำพูดการสื่อสารนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหา โอเคค่ะ ก็เป็นแค่คร่าวๆในช่วงนี้เท่านั้นเองนะ ขอให้คุณโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love ๆค่ะ